เฮ้ย คุณมาทำอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมโตมาม่าสำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าเป็นวันที่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ทำสิ่งสิ่งนี้นะทุกคนซึ่งบอกก่อนว่าผมไม่เคยดริฟรถแบบว่าจริงๆจังๆมาก่อนนะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยอ่ามาพร้อมกับมืออาชีพ professional เพราะว่าแบบ professional จริงๆเพื่อการนี้เลยเขามาเพื่อผมเลยนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของเขาว่าเขาว่าเขาเป็นใครนี่เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามีใครมาบ้างนะตอนนี้ เฮ้ย คุณมาทำอะไรครับ
ครับผมสนามเจ้าของครับ
วันนี้เราจะพาซิมมาดริฟดูนี่รถรถดริฟอยู่นู่นทุกคนบอกเลยว่าสุดจริง
เอ็ม ไอเอส
คือ
ป่ะ
มาพร้อมกับครูฝึกระดับประเทศเลย
โอ้ Drive to Drift เหรอ
ใช่
เฮ้ย กูเคยทักไปถามอยู่ราคาเท่าไหร่เขาบอกสามหมื่นห้ากูก็เลย
ใช่เหรอ อันนี้เขามาสอนฟรีเลยวันนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ นี่อะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถดริฟระดับประเทศแล้วเป็นไงบ้าง
สวยสัส
อุ้ยดูคันนี้ดิ
เฮ้ยคันนี้สวยมาก
อันนี้คือ Drive to Drift ได้ข่าวว่าซิมเคยทักมาด้วยนะ
เคยทักไป
แต่ก็แลกกับประสบการณ์ระดับประเทศแล้ว
เออ แต่เขาก็มีรถให้ยืมมาแหละนะมันก็คุ้มแหละอืม
อ่าใช่ก็มีทั้งรถมีทั้งสถานที่จัดการให้เราอะไรเงี้ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่านักดริฟระดับประเทศแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราร้องถึงขั้นขีดไหนนะ
ใช่ โอ้ยเฮียร้องเสียงหลงเลย
เดี๋ยวเราไปลองแนะนำรถสองคันนี้หน่อยว่าแบบว่ามันมีความพิเศษยังไงสำหรับเริ่มที่
อ่ะ
บี อาร์ แซด ก่อน
บี อาร์ แซด เนี่ยก็จัดเป็นรถที่เป็นเหมือน drift car เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันถูกออกแบบมาจากรถ
อ่า
เอ อี แปดสิบหก
อ่า
กับ จี ที สองพัน ของรถโตโยต้าซึ่งกลไกของรถเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถูกพัฒนามาโดยโตโยต้าแต่ผลิตโดยซูบารุ
ลึกเลย โอ้ข้างในก็คือแบบเอาออกหมดเลยนะ แบบ
เฮ้ยเปิดประตูยังไงวะ มันไม่มี
เออเปิดไงวะ
เอ่อน่าจะน่าจะมีกิฟต์น่าจะดึงนี้มั้งน่าจะดึงนี้ไปดูรถคันนี้โคตรพิเศษคันนี้โคตรพิเศษตอนที่ว่าเนี่ย
อันนี้คันนี้คือระดับประเทศเลยนะ
Drive to Drift อ่ะก็คือพี่ปอน Injection เขาเป็นเอ่อเป็นมือเขาเรียกว่าสำนักแต่งรถแล้วกัน
อ่าของเราแต่งรถ
แต่ว่าณตอนนี้พี่เขาทำ Drive to Drift เป็นบริษัทที่สอนคนดริฟเลย
ได้ทุดิฟ
พี่บี้เดอะสกาก็เคยไปเรียนกับเขาคันนี้ก็เลย
คันนี้ผ่านสนามเยอะเลยเนาะคันนี้
โคตรเยอะเออผม
ระดับประเทศแล้วคันนี้
ต่างประเทศต่างประเทศ
คันนี้คือรุ่นอะไรพี่
อันนี้คือซินเวีย
สวยมาก
เอส สิบห้า ถ้าถ้าถ้าไม่มั่วนะซินเวีย เอส สิบห้า เป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าสายดริฟเหมือนกัน
สายดิฟ
ใช่ เป็นดริฟค่อนข้างไฮโซหน่อย
กว้างอยู่นะ
เนี่ยเรามาถามหน่อยพี่แม็ก
ครับผม
รถรถบ้านๆอ่ะรถบ้านๆแบบพวกเรา
อ่า
เวลามันดิฟดิฟเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ย กูมองแล้วกูดูกากเลย
มาเลยนี่นี่นี่อ่ะดูเนี่ยถ้าเกิดรถขับสี่อ่ะมันจะมีเรื่องการดริฟคือ power slide
โพสอะไร
เอ่อ power slide แต่ไอ้พวกที่เป็นรถไฟฟ้าจะได้เรื่องแรงบิด
แรงบิดอ่า
รถดริฟอ่ะมันต้องการแรงบิดเพื่อให้เสียอาการอ่าแต่รถที่มีขับสี่แล้วแรงมาเยอะเขาเรียก power slide ซิมอาจจะต้องใช้ทางไกลหน่อยแบบชาร์จมาไกลอ่ะแล้วพอดริฟปุ๊บก็ปุ้ง
โอ้ ล้อ
เข้าไปข้างในเลย
ชน
ล้อแตกเลย
มิด ไม่แตก
แต่มันขับสี่มันไม่ได้นี่
มันต้องใช้ใช้พื้นที่
ได้ ได้ขับสี่ได้มีเบรกมือข้างในปะ
ได้เหรอ
เป็นเป็นเบรกมือไฟฟ้า
แต่มือ
มีมีเบรกมือไฟฟ้าปะแล้วลองมาดู
ดริฟไม่ได้หรอก
เบรกมืออยู่ตรงนี้อ่ะนะ
ตรงตรงทางตรง
ใช่อันนั้นคือเบรกมือ
อ่ากระทืบเบรกเอาปื้มปึ้งแล้วหักพวงมาลัยรถจะ drift อ่ะก็คือพวงมาลัยเสียอาการ
เหรอ
แล้วพอ drift ปุ๊บก็ฝืนพวงมาลัยกลับ
อ๋อ ได้เดี๋ยวผมวันนี้ลอง
เดี๋ยวให้ลองรถรถแบบบ้านๆแล้วก็รถโคตรซิ่ง
เดี๋ยวผมลองอันนี้ด้วย
อ่าลองด้วย
ถ้าชนก็ถ่ายไว้ด้วยนะ
ลองแม่งลองแม่งทุกคันเลย
เอาว่าสิ
เนี่ยเดี๋ยวพา
ได้ได้
ลองถ่ายปะเดี๋ยวให้ดูเลยไปเดี๋ยวออกให้ดูเลยถ่ายเลยถ่ายเลยก๊อฟ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
มันร้อง
เฮ้ยเขาเขาโปรนะเนี่ย
ไม่ได้ทำโคตรนาน
เป็นไงเป็นไง เป็นไงบ้าง
ไม่พื้นมันลื่น ควรเปิดกระจกเวลา drift แล้วก็ปิดแอร์
เหรอ
เพราะเวลาเวลาเวลา drift ปุ๊บคอมเพรสเซอร์รถจะทำงานหนัก
อ๋อ
ไม่งั้นรถที่เป็นพวกไฟฟ้าเยอะมันจะหลับเอาปิดแอร์ไปเลย หลับก็ยก
ต้องปิด traction ก่อนเนาะ
เออปิดให้หมดเลยปิดให้เกลี้ยงเลยถ้าไม่ปิดมันจะตัดล้อหลังเรา
อ๋อโอเคหมดละ
อ่ะ
ล้อไม่แตกใช่ไหมวะ
ไม่แตกไม่แตก ยินนึกว่าเรา
เงียบมากเลยเมื่อกี้เสียวเลย
โอเคจอด
เอ้ยลองของผมบ้างไหม
ต้องวนๆก่อนวนๆแล้วค่อยเติมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค หลังจากที่เมื่อกี้เราไปลองหัดดริฟมานะฮะเราก็ได้รับรู้ว่าเดี๋ยวเราให้มือโปรเขาเล่นกันดีกว่านะฮะ
รู้สึกว่ารถกูสภาพสภาพเก้าเก้าหรือเก้าแปดแล้วตอนนี้
เป็นไง นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้แบบว่ารถดริฟแบบ
อสุรกาย
อสุรกายดีกว่ามาดูของจริงดีกว่าทุกคนเดี๋ยวอันนี้เราเดี๋ยวเด็กๆแล้วมันนั่งรอตรงนี้นะครับแชป
แต่รถธรรมดาหรอก
โอเคไปนี่ทุกคนของจริงอยู่นี่ นี่
ปัง
ของจริงของจริง โทรศัพท์ไม่ดังโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะเลือกคันใดคันหนึ่งนี่
เอาคันแรงไปสีดำ
สรุปจะนั่งคันไหน
ให้ให้เขาขับให้ดิจะได้มีสาระไงเขาจะได้อธิบายเรื่องสาระเลย
อ่าสาระ
เออ
ซิมนั่งคันไหน
ผมนั่งในอันนี้ก็ได้
เตรียมนะ
อ่าผมนั่งโดเรมอนก็ได้
โดเรมอนเบาฟุ้ง
ใช่ อ่ะ
เบาฟุ้งเบาฟุ้งเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะแบบยังไง
เออมันจะเหมือนตกถังอ่ะ เออ
feel เป็นไงบ้าง feel เป็นไงบ้าง
ไม่มี belt เลยนะคันเนี้ย ไม่มี belt
ใช่เหรอ
ไม่มี belt
ไม่มีเข็มขัดอีก
โอ้ เอาขาเข้าไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เอาขาเข้าไปก่อนเลยแล้วก็แล้วก็หย่อนก้นลงไปเลย
ปึ๊บโอเค
ไอ้บางครั้งเราเล่น Kart Rider ใช่ไหม
อ่า
ตอนเรา booster มันจะเห็นแบบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทุกอย่างจะเบลอๆใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนคาร์เดอร์คืออะไร
รู้สึกอย่างนั้น Kart Rider เหรอเป็นเกมแข่งรถด้วย
อ่า
แข่งรถอะไรอย่างเนี้ยถ้าวิ่งเร็วมันจะมันจะเบลอๆเว้ย
อ่า
เมื่อกี้เบลอจริงเมื่อกี้ข้างๆเบลอเลยมันเร็วมันเร็ว
เมื่อกี้เป็นไง
สนุกมากเลย
สนุกมาก
รู้สึกอยากได้รถอะ
อย่างเร็วเลยนะแต่ดีที่บอกแม่งเป็น bucket มันแบบ ดูดดูดไปเลยอ่ะเบาะดูด
เออแต่มันมันน่าจะหนึบนะ
แต่มันไม่มี belt ทำไมถึงไม่มี belt พี่
เพราะเขาไม่ได้ออกแบบให้นั่งไง
มันเหนื่อยวะ
เหนื่อย
ทำไมมันหอบวะ
มันต้องสู้แรงจีอะเหนื่อย
เออเออมันเมื่อกี้มันแรงจีมัน
มันเหมือนเล่น roller coaster ไม่ใช่ roller coaster มันเล่นเหมือน
คนสุดจริงคือแบบอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองมานั่งคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีแบรนด์ Blaupunkt เป็นแบรนด์ที่ผมไปเปลี่ยนฟิล์มมานะพี่อันนี้ชื่อพี่แพนนะฮะ แล้วเราคงได้ออกคลิปกันบ่อยๆนะพี่
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็นี่นะทุกคน Drive to Drift เป็นโรงเรียนสอนดริฟอันนี้สามารถติดต่อมีเพจด้วยใช่ไหมพี่
มีครับพี่
เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้
อืม
ปัง
นี่ครับ
เนี่ยทุกคนใครที่สนใจดริฟสามารถติดต่อได้เลยนะฮะนี่มีรถมีสถานที่ให้พร้อมนะฮะนี่นักนักเรียนอยู่นี่สองคนแล้วนะ
ありがとう先生
ありがとうございます
ไอ้僕僕は先生です
เดี๋ยวเขาบอกเขาจะปั้นให้เราเป็นนักดริฟระดับประเทศเลย
はいはいはい
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะนี่นะพี่แชมป์สามร้อยนะฮะวันนี้ก็ เกิดขึ้นจากผู้ใหญ่หลายๆคนนะก็ต้องขอบคุณมากนะครับ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยคอมเมนต์มาเยอะๆนะทุกคนและนี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าอ่าเป็นงานใหญ่สำหรับช่องผมด้วยนะทุกคนเพราะว่าเขามากันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะนี่รวมทั้ง คิวเทโอปะนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า